แดง ศึกคนลานอู่ตะเภาครั้งนี้นายจะลงแข่งด้วยเปล่าวะ ได้ข่าวว่าปุ๊กระดำอะ จะลงแข่งคนลานอู่ตะเภาครั้งนี้ด้วย
ไม่รู้ทำไมอ่ะไอ้สองคนนั่นอ่ะมันต้องตามล้างตามผ่านเราไปถึงไหน ศึกครั้งนี้ เราจะลงแข่ง แล้วนายล่ะจะลงทีมเดียวกับเราไหม
เพื่อศักดิ์ศรีคนอู่ตะเภา เอาไงก็เอากันวะ
เปียกเมื่อคืนน่ะได้ข่าวว่าบ้านอุตภเปาอ่ะเฟซล่มเซสั้นหมดอายุอ่ะเกิด นายคิดว่าเกิดจากอะไรหรือ
น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว เห็นมนุษย์ต่างดาวมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวอู่ตะเภาอยู่เนี่ย
แต่เราคิดว่า อาจจะเป็นก็อดซิลล่าก็ได้ ช่วงเนี้ย คลื่นทะเลกุยมันสูงมาก ก็อดซิลล่าอาจจะมาป้วนเปี้ยนชายหาดกุยบุรีก็ได้
หรืออาจว่าจะเป็นเสือสมิงวะ เห็นฝั่งพระนครกุยโดนเสือสมิงเล่นงาน มันอาจจะข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ก็ได้อะ
อืมก็ไม่แน่นะได้ข่าวว่าเอกอุตภเปาอ่ะก็โดนเสือสมิงเล่นงานมาแล้วเหมือนกัน เปียก ได้ข่าวว่านายถอยฮาร์เลย์มาใหม่อ่ะเราอยากเห็นว่ะ พาเราไปดูหน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวพาไปดู
ไปกัน
เพิ่งถอยมาใหม่
ไป
ไป เนี่ย
หืม
ฮาเล่เราอะ เพิ่งถอยมาใหม่ นายจะไปกับเราด้วยไหมวะ
เฮ้ย เราว่า เราไม่ดีกว่าวะ นายไปคนเดียวก่อนวันนี้เราติดธุระเราขอตัวก่อนนะ เปียกแล้วเจอกันแล้วเราเจอกันที่งานคนลานอุตภเปาครั้งนี้นะศึกนี้ยิ่งใหญ่แน่นอน เรากลับก่อนนะเปียก
แดงเดี๋ยวก่อนเว้ย ศึกครั้งนี้เราแพ้ไม่ได้นะ เราต้องหาปัจจัย มาสร้าง ต่อเติมเมรุวัดอุตภเปาเนี่ย
เราชนะแน่นอนเปียก
เกมกันนะครับ
อ่าเป็นเกม
เดี๋ยว
วงล้อ เกมอ่าชื่อเกมวงล้อพานำโชค
อ่าเรื่องล้อครับเอา
อ่าเกมวงล้อนำโชคนี่ ขำๆสนุกสนาน
เพื่อผู้ใหญ่เอชอบนะครับ
อ่า เนี่ย การกุศลสิบกระหน่วย
เอาแล้วใกล้แล้ว
เอาละเอาละเอาละผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอรอชมนะครับ นิว อ่าหลักหน่วยจะหยุดแล้ว อ้าวยังไงอ่ะ หนึ่ง เป็นหนึ่งแล้วกัน
และเนี่ย
อันนี้ไม่หยุดเลย
หยุดยัง
ยังยังยังใกล้ละ
ใกล้แล้ว
อ่า น่าจะแปด เก้าเว้ย อ้าวศูนย์ อ่าฮะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว